นิวทีวี ร่วมกับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน เสนอรายการ ฝีมือพารวย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝีมือพารวย รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาฝีมือแรงงานไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยการสนับสนุนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเราจะพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปทางช่อง Daily New TV ครับผมและวันนี้นะครับมีอะไรให้คุณผู้ชมได้มีแรงบันดาลใจสนุกสนานตื่นเต้นและมีสาระประโยชน์กันบ้างไปติดตามชมกันครับ
ฝีมือพารวย รายการฝีมือพารวยอาทิตย์นี้ช่วงเพชรน้ำหนึ่งพบกับแม่ค้าขายของฝากจากตลาดหนองมนสู่เจ้าของธุรกิจผลไม้อบแห้งระดับประเทศคุณสุดใจผ่องแผ้ว ช่วงยอดฝีมือพบกับเกมการแข่งขันวันนี้เป็นยอดฝีมือในการทำสละลอยแก้ว3คนใครจะพิชิตเงินรางวัลปิดท้ายกับข่าวสารสาระประโยชน์จากกระทรวงแรงงาน
และช่วงเพชรน้ำหนึ่งในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณสุดใจผ่องแผ้วจากแม่ค้าร้านขายของฝากเล็กๆในตลาดหนองมนครับสู่เจ้าของธุรกิจผลไม้อบแห้งบริษัทหนองมน SMJ Product มีสินค้ากว่าพันชนิดยอดขายกว่า100 ล้านครับผู้หญิงเก่งคนนี้ทำได้อย่างไรเราไปติดตามชมกันครับ
ช่วง เพชรน้ำหนึ่ง
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ยมีลูกทั้งหมดเนี่ย10 คนพี่เป็นคนที่7นะคะก็ครอบครัวสมัยก่อนนะคะก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะลูกหลายคน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ประทับใจเลยนะคะก็คือคำสอนของคุณพ่อ นะคะคุณพ่อบอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจเลยล่ะที่ทำให้พี่เนี่ยประสบความสำเร็จในวันนี้คุณพ่อพูดว่า เงินไม่เคยหล่นจากท้องฟ้าถ้าอยากได้ต้องหาเอง เราน่าจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ เหมือนกับว่าทำขึ้นมาเนี่ยรายได้เนี่ยเราก็จะมีรายได้เองนะคะก็ตอนนั้นทำเป็นร้านบูติกโดยพี่เองเนี่ยเป็นคนออกแบบเป็นดีไซเนอร์ส่วนพี่สาวนี่เป็นมือขายนะคะเพราะพี่สาวเนี่ยจะขายของเก่งพูดจาเพราะก็สองคนก็ร่วมมือกันนะคะก็ปรากฏว่าธุรกิจก็ประสบความสำเร็จได้ดี นะคะก็ ไปซื้อหนังสือ มาอ่านเล่มหนึ่งยุคนั้นเองเนี่ยต้องขอบคุณหนังสือเล่มแรกเลย นะคะที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะชื่อหนังสือลุงขาวไขอาชีพซึ่งเด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วคือจะมีตำราในการสอนทำอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมของกินนะคะของใช้แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องทำอะไรให้มันแตกต่างพี่ก็เลยคิดว่านำอาหารให้เป็นเส้น แล้วคนไทยเราเนี่ยจะติดอยู่อย่างหนึ่งชอบทานอาหารรสจัด นะคะพี่ก็คิดว่าเอ๊ะขนาดเราซื้อพวกมะม่วงที่เป็นรสขายผลไม้เนี่ยเรายังอยากจะจิ้มพริกเกลือเลย ทำไมเราไม่เอาตัวนี้เนี่ยมาใส่พริกเกลือดูบ้างพี่ก็เลยคิดสูตรเอามะม่วงตัวนี้มาหั่นเป็นเส้น นะคะแล้วก็มาใส่พริกใส่เกลือ นะคะใส่พริกใส่เกลือลงมาเอ๊ะมันอร่อยไหมมันยังไม่พออ๋อมันขาดไปอีกรสหนึ่งก็คือรสเปรี้ยวพี่ก็ใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะเท่ากับเป็น3รสพอคลุกเคล้าลงไปแล้วเนี่ยครั้งแรกเลยมาทำมันก็นิ่มเกินไปมันไม่สามารถที่จะเก็บได้นาน ก็ใช้วิธีทดลองเนื่องจากว่าพี่เนี่ยเคยเรียนสายวิทยาศาสตร์มาใช่ไหมคะสมัยม.ปลายการที่จะทำสินค้าให้มันอยู่ทนได้เนี่ยคือต้องทำให้มันแห้งยิ่งขึ้นก็ทำการทดลองอยู่ 4-5 ครั้งปรากฏว่าก็ได้สูตรขึ้นมา ก็ทำขายเอง ก็ขายในแบรนด์ยายเปรี้ยวเลยแรกๆนะคะในขายในเซเว่น พอขายในเซเว่นได้สักระยะหนึ่งก็จาก ที่เคยขายแค่ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ขยายมายังภาคกลางแล้วก็ไปภาคตะวันตกและสุดท้ายก็ได้ครอบคลุมขายทั่วประเทศเลย ตอนนี้พอเริ่มครอบคลุมขายทั่วประเทศเนี่ยทางฝ่ายการตลาดเองกับฝ่ายจัดซื้อก็บอกว่าเอ๊ะเราน่าจะ rebrand กันหน่อยนะ ชื่อที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดีก็ทำการศึกษาวิจัย โดยเป็นการวิจัยในระดับปริญญาโทซึ่งในส่วนงานวิจัยตัวนี้เองเนี่ยทาง 7-Eleven เนี่ยก็ชอบมากก็ของานวิจัยตัวนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ให้เราดำเนินการในส่วนของตัวบรรจุภัณฑ์ให้เป็นชื่อ Fruit C Fruit C Fruit ที่แปลผลไม้ C เนี่ยนัยยะของมันก็คือมีวิตามิน C คือมีความคิดตั้งแต่เด็กแล้วนะคะว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เรามีความคิดสร้างสรรค์2เราเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะคะ3เรามีโอกาส จุดตรงนี้เองอะค่ะถึงแม้ว่าเงินทุนไม่ได้มีมากเลยนะคะเงินลงทุนก้อนแรกเลยเนี่ย ในการเริ่มต้นธุรกิจมีแค่ 40,000 เอง การที่จะเริ่มต้นในการเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเริ่มที่ความพร้อมของตัวเองพร้อมขนาดไหนใจเราเองเนี่ยรู้ดี นะคะถ้าไม่พร้อมอย่าทำ คำว่าพร้อมได้หมายถึงอะไรนะคะ1เรื่องของความพร้อมทางด้านจิตใจ ความพร้อมทางด้านองค์ความรู้ นะคะแล้วก็ความพร้อมที่จะทำธุรกิจ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความพร้อมทางด้านครอบครัว หลายคนนะคะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจเนื่องจากไม่มีความพร้อมทางด้านครอบครัว สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่เรานะคะแต่ว่าเป็นพวกเรา การที่เราจะทำธุรกิจสำเร็จนั้นเนี่ยเราต้องมีผู้ช่วยผู้ช่วยของพี่เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะพนักงานทุกคนของบริษัทนะคะ สินค้าของบริษัทเนี่ยเราแยกออกมาเป็นด้วยกัน3หมวดด้วยกันนะคะคือ1ตราฟรุตซีซึ่งเป็นผลไม้แปรรูปนะคะมีจำหน่ายใน 7-Eleven ถึง 6,500 สาขาในปัจจุบันนี้นะคือจำหน่ายทั่วประเทศเลย2คือแบรนด์ตราสินค้าคือตราสศิชนซึ่งเป็นหมวดขนมไทยซึ่งเราจำหน่ายให้กับผู้ค้าส่งนะคะทั่วทุกภาคเลยของประเทศไทย 3 ก็คือเป็นสินค้าหมวด ทะเลแปรรูปนะคะชื่อตราเรือทองอันนี้ก็อยู่ใน สินค้าที่เกี่ยวกับแหล่งขายของฝากนะคะ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจค้าปลีกนะคะซึ่งเรามีเอาท์เล็ตของเราเองนะคะชื่อร้านตลาดชนบท สิ่งแรกเลย ที่จะต้องมี ก็คือความพร้อมของตัวเอง นะคะแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของความรู้ ในธุรกิจที่จะทำ ข้อที่3เนี่ยขาดไม่ได้เลย นะคะคือ ต้องศึกษามาอย่างถ่องแท้แล้วก็ต้องรอบคอบในการทำธุรกิจ ปรัชญาในการทำธุรกิจของพี่เนี่ยมีหลักๆเลยก็คือข้อแรกเลยนะคะ มีความรอบคอบในการทำธุรกิจ ข้อที่2นะคะต้องจริงจังนะคะแล้วก็ใส่ใจ กับคนที่อยู่ในองค์กรของเราเอง นะคะกับคู่ค้ากับลูกค้า เราจะต้องซื่อสัตย์ นะคะ ข้อที่3เลยเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ จะต้องมีความมุ่งมั่นนะคะในการทำธุรกิจอย่างจริงจังค่ะ ผู้พิพากษาสมทบอยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นวาระที่3แล้วนะคะก็ประมาณ8ปีมาแล้วนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยเรา นอกจากจะร่วมเป็นองค์คณะในการร่วมพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวแล้ว พี่ก็ยังเป็นวิทยากรนะคะที่ให้ความรู้กับเด็กที่กระทำผิด นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงเมื่อล่าสุดเนี้ยนะคะพี่ก็เปิดโครงการเด็กคูพาสนะคะก็ผลงานที่เด็กทำได้เนี่ยนะคะเราก็นำไปจำหน่ายแล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็เข้าสู่กองทุนเพื่อ เด็กเยาวชนนะอีก อย่าลืมนะคะ ฝีมือจะทำให้คุณรวย
ขอขอบคุณนะครับคุณสุดใจผ่องแผ้วมากนะครับผมด้วยความคิดที่อยากจะแตกต่างและมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าอยู่เสมอความมุ่งมั่นความพยายามเท่านั้นแหละครับทำให้เราประสบความสำเร็จได้ทุกคนทำได้นะครับเอาละครับในช่วงหน้ามาลุ้นระทึกสนุกสนานตื่นเต้นกับเกมการแข่งขันและวันนี้เป็นการต่อสู้กันนะครับของยอดฝีมือด้านแปรรูปอาหาร3คนจะมาขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาครับ
ฝีมือพารวย